เดี๋ยวเจอกันแน่นอน ต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยงานของเราเนี่ยเกิดขึ้นจากความร่วมมือกันนะครับ ระหว่าง SiamParagon นะครับ กรี๊ดให้พี่เหรอครับอ๋อไม่ใช่ กรี๊ดให้กับมาหรือยังมาหรือยัง ขอเสียงให้กับยองแจด้วยแต่ว่ายังนะครับเดี๋ยวเราไปเก็บตัวอะไรก่อนไหมต้องมีซับข้างๆไปก่อนไหม ไม่ต้องใช่ไหมครับ งั้นเราขอเชิญเลยดีกว่านะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับยองแจ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเชิญตอนนี้ก่อนเลยนะครับอ้าวเดี๋ยวก่อนอื่นผมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ย ทั้งเหล่าอากาเซ่แล้วก็ตอนนี้เหล่าพี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยกำลังตกใจว่าเฮ้ยมาแล้วเหรอมาแล้วเหรอเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับให้คุณยองแจนะครับได้แนะนำตัวทักทายพี่ๆสื่อมวลชนและแฟนๆก่อนเลยครับ
สวัสดีครับ 영재ครับ <laughs> Hi. Hello. สวัสดีครับ 안녕. Hello.
วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันแบบสบายๆนะครับเดี๋ยวเราเชิญนั่งก่อนแล้วกันนะครับ
아.
วันนี้เรามีน้องเจมาเป็นล่ามให้กับเราด้วยนะครับผมอ่ะพักผ่อนให้สบายๆก่อนอื่นเลยมีอะไรอยากพูดคุยกับเราอากาเซ่ชาวไทยและก็สื่อมวลชนคนไทยบ้างครับ
일단 오늘 찾아와 주셔서 감사하고 여러분들 밥 잘 챙겨 먹었죠?
ทุกคนขอบคุณที่มาหาวันนี้นะครับ ทานข้าวกันแล้วใช่ไหมครับ
ทานหรือยังครับ ถ้ายังไม่ได้ทานลงไปกูไม่อีทด้านล่างได้นะกูไม่อีทโอเค
네, 맛있는 거 잘 챙겨 먹어요.
ต้องไปหาอะไรอร่อยๆทานนะครับ
แม่แต่ทานคนเดียวมันไม่อร่อยอย่าไปถ่ายคุณยองแจเนาะ
그러면 저도 같이 먹고 싶은데 이거 일단 빨리 끝내야 같이 먹죠.
ผมก็อยากไปทานด้วยเหมือนกันแต่เดี๋ยวต้องทำงานก่อนนะ
โอเคครับงั้นเรามาเข้าคำถามกันก่อนดีกว่าเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยพี่ๆสื่อมวลชนก็จะเก็บภาพบรรยากาศนี้เนี่ยเอาไปฝากเหล่าอากาเซ่เนี่ยในหลายช่องทางกันนะครับผมมาเริ่มกันที่คำถามแรกก่อนเลยละกัน ความรู้สึกที่ได้มาร่วมเปิดเขาน์ดาวน์ก่อนใครนะครับกับอากาเซ่ที่ SiamParagon เป็นยังไงบ้างครับ
일단 카운트다운의 이제 첫 순서를 하게 돼서 더 의미가 있는 것 같고, 뭐 마지막도 좋겠지만 그래도 첫 순서를 한다는 게 뭔가 시작이라는 거에 대해서 기분이 너무 좋고, 그리고 새해를 또 태국에서, 한국이 아닌 태국에서 맞이할 수 있어서 또 더 새롭고 또 팬분들이랑 좋은 추억을 또 만들 수 있을 것 같아서 저는 기대가 됩니다.
ก็เอาจริงๆแล้วมีความหมายมากๆเลยที่ได้มาเปิดเขาน์ดาวน์เลยเป็นลำดับแรกเลยนะครับเพราะว่าการเริ่มเปิดเนี่ยมันเหมือนการเริ่มต้นใช่ไหมครับแล้วก็ดีใจอีกอย่างมากๆก็คือเป็นปีใหม่ที่ได้มาเมืองไทยด้วยรู้สึกแปลกใหม่ก็มากๆแล้วก็มีความสุขมากๆเลยครับ
ครับ ครับ เราก็ดีใจนะครับที่ปีใหม่ปีนี้เนี่ยเราได้เจอคุณยองแจด้วยนะครับแล้วสำหรับการโชว์ในค่ำคืนนี้พอจะแง้มบอกอะไรได้บ้างว่าจะมีความพิเศษอะไรเกิดขึ้นบนเวทีบ้างครับ อันที่พอบอกได้นะ
무대 일단 뭐 제 노래도 하긴 하는데 여러분들이 그래도 조금 더 익숙할 수 있는 노래도 하나 하니까 같이 그냥 저랑 즐겨주셨으면 좋겠습니다.
ก็จะมีเพลงของผมด้วยหนึ่งเพลง แล้วก็จะมีอีกเพลงหนึ่งที่เชื่อว่าเป็นเพลงที่ทุกคนน่าจะคุ้นชินกันนะครับหวังว่าทุกคนเนี่ยจะมาสนุกสนานไปด้วยกันนะครับ
ว้าว ซึ่งคืนนี้เดี๋ยวเราจะได้เจอกันแล้วใครรอเจอคุณยองเจคืนนี้บ้างขอมือหน่อยแล้ว เจอกันทุกคนแน่นอนจริงๆพี่ๆสื่อตรงนี้ก็ไปกันหมดแต่ว่าอาจจะไม่สะดวกในการยกมือตรงนี้ เดี๋ยวจะไปเจอด้วยนะครับ
아, 와가지고 신나게 놀아주세요. 물론 저를 예쁘게 찍어주시는 것도 좋지만 와가지고 같이 즐겨주세요. 알겠죠?
ฝากพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับว่าเดี๋ยวตอนเย็นนะครับที่มีแสดงฝากทุกคนมาดูมาสนุกไปด้วยกัน แน่นอนว่าถ่ายผมให้หล่อก็สำคัญนะครับแต่อยากให้ทุกคนสนุกไปด้วยนะครับ
ครับผม
네, ขอบคุณครับ
ครับผมถ่ายยองแจหล่อถ่ายผมให้หล่อด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ รอเล่นนะครับ
당연히 멋있게 찍어야죠.
ยังไงก็ต้องออกมาหล่ออยู่แล้ว
โอ้ย
지금
ครับ
ขอบคุณมากครับ
세상에 제일 멋있는데 머리.
เฮ้ย
ผมเท่มาก
ผมทำเองนะครับ
Your hair is good.
Thank you very much Thank you Thank you แหมชมกันอย่างนี้เขินเหมือนกันนะครับเอางี้ดีกว่ามาถึงเมืองไทยทั้งทีหากมีเวลาอยู่เมืองไทย1วัน อยากทำอะไรมากที่สุดครับ
저 안 그래도
ในบ้านเราในเมืองไทยเลย
아까 인터뷰하면서 얘기는 하긴 했지만 제가 레고를 좋아해요. 그래가지고 여기 있나 없나 찾아봤는데 있더라고요. 그래서 와가지고 좀 구경 좀 하려고요. 백화점에서.
ก็เมื่อกี้ก็แอบพูดไปแล้วว่าคือผมเนี่ยชอบเลโก้มากๆครับก็เลยสงสัยว่าเออที่ SiamParagon เนี่ยมีหรือเปล่าก็เลยแอบไป search มาแล้วปรากฏว่ามีก็เลยเดี๋ยวจะมาดูเลโก้ครับ
นี่ อันนี้ยอดเยี่ยมมากไหนๆก็เข้าถึง SiamParagon ของเราแล้วนะครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วทาง SiamParagon เนี่ยเป็นห้างที่เราสามารถมากันได้ทั้งครอบครัวตอบโจทย์ทั้งครอบครัวจริงๆเพราะฉะนั้น ถ้ามีเวลาเนี่ย1วันใน SiamParagon อยากซื้ออะไรให้ตัวเองและเหล่าอากาเซ่ของเราบ้างครับ
아, 일단 저는 괜찮고 팬분들 사줄 수 있으면 선물이라기보다는 사실 그냥 같이 다 밥도 사주고 싶어요. 그냥 어디 이렇게 가고 싶은데 가라고 하고 그리고 먹고 싶은 거 편하게 고르라고 하고 그리고 밥을 사주는 게 가장 좋지 않나? 라는 생각이 들어요.
เอาจริงๆสำหรับตัวผมเนี่ยไม่เป็นไรครับแต่ว่าสำหรับแฟนๆเนี่ยผมอยากจะพาไปเลี้ยงข้าวแบบแฟนๆอยากไปไหนก็อยากพาไปอยากทานอะไรก็อยากพาไปทานครับ
ครับ หุ้ย มีใครอยากไปทานข้าวกับพี่ยองแจบ้างแล้วไปหมดนี้ไหวไหมครับ
사실 맘 같아서는 괜찮은데 진짜 괜찮은데 옷보단 나은 것 같아요. 옷은 너무 매정한 것 같고 밥 먹으면서 같이 얘기도 하고 놀 수 있잖아요. 근데 옷은 그냥 사주고 바이보다는 밥 먹으면서 재밌는 얘기 할 수 있으니까.
เอาจริงๆถ้าจากใจเนี่ยก็อยากจะให้ไปด้วยกันหมดเลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าให้ของขวัญเนี่ยให้ปุ๊บแล้วก็ต้องแยกกันเลยใช่ไหมครับแต่ว่าถ้ากินข้าวเนี่ยกินไปด้วยแล้วก็พูดคุยกันไปด้วยได
ครับ ไอ้้มันจะได้มี moment อะไรอย่างนี้ โอเค เชื่อว่ามีแต่คนอยากจะไปทานข้าวคุณยองแจเนาะ ทีนี้เราถ้าพูดถึงความเป็นเมืองไทย เมืองไทยมีทั้งทะเลสวย มีเกาะสวยๆ มีภาคเหนือที่อากาศสบายๆ ถ้าให้เลือกสถานที่ในประเทศไทยหนึ่งที่ที่อยากจะไป คุณยองแจอยากไปไหนครับ
저 일단 다 가고 싶고 다 좋은데 일단 제가 진짜 하고 싶은 게 아직 태국에 와서 뭔가 밖에서 놀아본 적이 없어요. 그래서 야시장 가가지고 시원한 맥주도 먹고 막 그래 보고 싶어요. 그냥 되게 평범한 거를 해보고 싶어요.
เอาจริงๆแล้วอยากไปทุกที่เลยครับเพราะว่าเวลามาที่ไทยเนี่ยผมไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกเท่าไหร่ก็อยากไปข้างนอกบ้างไม่ว่าจะเป็นแบบว่า night market อะไรเงี้ยอยากออกไปแล้วก็ไปดื่มเบียร์สดชื่นสดชื่นครับ
อ่า
ไปทำอะไรแบบธรรมดาธรรมดาชิว
โอเคเพราะจริงๆแต่ละสถานที่เนี่ยมันก็มีความพิเศษแตกต่างกันไปนะในบ้านเรานะครับ ทีนี้เรามาพูดในเรื่องของกินดีกว่า เพราะจริงๆแล้วถ้าพูดถึงไทยฟู้ดเนี่ยเป็นอะไรที่พิเศษมากๆ อาหารไทยที่ชอบหรืออยากลองรับประทาน มีใครรู้ไหมว่าคุณยองแจก็ชอบทานอะไร อ่ะเดี๋ยวดูนะว่าตรงกันหรือเปล่า อยากทาน
맞아 요.파 크 라 파오 잖아.
ๆถูกครับ
ผัดกะเพราถูกต้อง เฮ้ยทำไมทุกคนรู้หมดเลย แล้วควรจะต้องเป็นกะเพราอะไรหมูไก่เนื้อกุ้งหมึก
맞아요. 아, 그 고기로 된 그 바질 있잖아요. 돼지 바질. 그거에다가 계란 하나 더 추가해서 계란 두 개로 해서 비벼 먹으면 진짜 좋아요. No 땡과.
No แตงกวาอ๋อ no แตงกวากะเพราไม่ใส่แตงกวาอยู่แล้ว
어, 오 케이.
ก็เป็นผัดกะเพราหมูสับนะครับแล้วก็จะเพิ่มไข่ดาวด้วยก็จะเป็นไข่ดาวสองฟองแล้วก็เอามาคลุกกินกับข้าวอร่อยมากๆไม่เอาแตงกวา
คลาสสิก โอ้โห ครับผมครับผมนะไม่เอาแตงกวานะสั่งมาอย่าลืมไม่เอาแตงกวาด้วย แล้วก็ไม่ต้องใส่เห็ดไม่ต้องใส่อะไรมาด้วยนะกะเพราก็ไม่ต้องใส่เห็ดนะครับโอเคก็ถือว่าทานที่เมืองไทยเนี่ยเจ้าไหนก็อร่อยกระเพราเนี่ยถือเป็นอาหารท้องถิ่นอยู่แล้ว
와, 진짜 저 진짜 다 먹어봤는데 편의점 것도 엄청 맛있어요.
อร่อยมากๆจริงๆค่ะคือไปลองมาทุกๆที่แล้วผัดกะเพราขนาดใน
แต่อร่อยที่สุดรู้ไหมอยู่ที่ไหน
어, 그 누가 예전에 추천해 주셨는데 이름이 기억이 안 나요.
เหมือนว่าจะเคยมีคนแนะนำแต่จำชื่อไม่ได้
ที่นี่เลยครับที่ SiamParagon
그러면은 지금 저 이따가 먹도록 할게요.
ใช่ ข้างล่างนี่มันเรามีจุด อาหารอยู่ข้างล่างนะครับก็คือกูเม่อีทข้างล่างนี่กะเพราอร่อยมาก
너무 배고파요. 지금 먹고 싶어.
หิวแล้วครับอยากทานตอนนี้แล้วครับ
<laughs> อันนี้ฝากบอกทีมงานแล้วกันเผื่อจะได้เตรียมมาให้ นะครับโอเคมาถึงช่วงท้ายของการสัมภาษณ์กันแล้วนะครับวันนี้เราอาจจะไปกันเร็วนิดนึงเพราะกิจกรรมของคุณยองแจค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวนะครับ กำลังจะเข้าสู่ปี 2024 นี้อยากจะให้อวยพรนะครับเหล่าอากาเซ่ชาวไทยหน่อยครับ
아, 일단 새해 복 많이 받으시고, 이렇게 새해를 태국에서 보내게 돼서 너무 기쁘고, 그리고 여러분들, 많은 분들이랑 같이 또 보내게 될 것 같아서 뭔가 좀 새로운 2024년이 되지 않을까 기대가 돼요. 여러분들 새해 복 많이 받으시고, 건강하고, สวัสดีปีใหม่นะคะ Happy New Year!
แหมพูดชัดซะด้วย เขาว่าอะไรครับคุณเจ
ก็สวัสดีปีใหม่นะครับทุกๆคนแล้วก็เป็นปีใหม่ที่ได้มาที่เมืองไทยด้วยรู้สึกว่ามีความสุขมากๆแล้วก็ดีใจเป็นพิเศษเลยที่ได้มาเจอกับแฟนๆเยอะขนาดนี้นะครับแล้วก็น่าจะเป็นปี 2024 ที่ดีมากๆไปเลยทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ครับผมและสำหรับ 2024 นี้เนี่ยมีเป้าหมายอะไรพิเศษที่อยากจะทำที่จะพอบอกเราได้ไหมฮะ
목표요. 2024년은 저를 좀 돌아보고 저를 좀 더 가꾸고 음악적으로도 좀 많이 가꾸고 연습도 많이 해서 좀 더 성장한 영재를 보여주고 싶어요. 네.
ก็จะเป็นปีที่ผมอยากจะย้อนกลับมาดูตัวเองอยากจะฝึกซ้อมมากขึ้นแบบด้านดนตรีหรืออะไรก็ตามแต่แล้วก็อยากจะเป็นคนที่พัฒนาไปยิ่งขึ้นกว่านี้ครับ
ครับ ครับผมเพราะฉะนั้นปีหน้าเราคงได้เห็นผลงานใหม่ๆนะครับก็สามารถที่ดีขึ้นและพิเศษขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับสุดท้ายแล้วหมดคำถามแล้วคุณยองแจอยากจะฝากอะไรทิ้งท้ายกับพี่น้องชาวไทยเหล่าอากาเซ่ชาวไทยมั้งครับเชิญได้เลยครับ
오늘 이렇게 저 보러 그리고 저 예쁘게 찍어주시러 와주셔서 너무너무 감사하고 이렇게 많이 와주시고 응원해 주실 만큼 오늘 무대도 재밌게 하고 가도록 할게요. 여러분들 오늘 같이 재밌게 놀아요. 고마워요. 랑랑쭉쭉.
รักนะจุ๊จุ๊ <laughs> ชัดแล้วด้วยยังไงน้องเจ
ก็วันนี้นะครับขอบคุณแฟนๆทุกคนที่มาหาผมแล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนที่มาถ่ายผมให้อย่างหล่อเลยนะครับวันนี้ก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะมาสนุกไปด้วยกันแล้วก็แรงเชียร์เนี่ยเยอะมากเลยเดี๋ยวตอนเย็นนะครับจะแสดงให้อย่างเต็มที่ทุกคนมาสนุกไปด้วยกันนะครับ
ครับ รับรองเลยว่าสนุกแน่นอนสำหรับค่ำคืนนี้นะครับแต่ว่าช่วงนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณชเวยองแจครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับและนี่ก็คือเจ้านาคน้อยของเราอากาเซ่นะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนในงาน SiamParagon Present The First Stage in Thailand Do It with YOUNGJAE ด้วยนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ให้คุณยองแจได้ถ่ายรูปเดี่ยวกันก่อนนะครับผมพี่ๆสื่อมวลชนเตรียมตัวได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะมีหลายๆมุมนะตรงนี้ไปก่อนนะครับเก็บได้เลยทั้งภาพนิ่งและก็ภาพวิดีโอ จัดไปเลยครับคุณยองแจขอภาพเท่ๆอยากได้ท่าไหนยังไงลอง present ได้นะฮะมีท่าไหนยังไงบ้าง โอเคครับทางไหนกล้องไหนยังไงฮะด้านหลังครับด้านหลัง อันนี้ด้านบนหน่อยนะครับให้พี่ๆด้านบนนิดนึง เดี๋ยวต่อไปจะมีรูปเซลฟี่ด้วยนะเซลฟี่ลงไปนะครับ
영재 씨
โอเค
팬
โอเคถอยหลังนิดนึงนะครับ
สวัสดีครับ
ขอสวัสดีครับโอเค คุณยองแจขอแฟนๆด้านนอกนิดนึงได้ไหมครับด้านนอกนิดนึงเดี๋ยวผมหลบให้
팬 분들 쪽에서 도
โอเคโอเค งั้นต่อไปนะครับเดี๋ยวช็อตต่อไปเราจะเป็นเซลฟี่นะเดี๋ยวให้ถ่ายช็อตนี้กันไปก่อนนะครับ
그리고 셀카 한 번만 찍을게요. 미디어분들이랑.
ได้ไหมได้ไหมครับผู้บริหารหน่วยธุรกิจศูนย์การค้า SiamParagon ขอเสียงปรบมือด้วยครับ สวัสดีครับเชิญเลยครับ ขอบคุณคุณธนพรด้วยนะครับที่ทำให้เราเนี่ยได้มีโอกาสดีๆ ได้มาเจอกับยองแจในวันนี้นะครับผม บันทึกภาพกันก่อนเลยนะครับ บอกเลยนะฮะว่า SiamParagon จัดเต็มนะครับเขาดาวส่งท้ายปี 3 วันติด เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวได้เจอกับยองแจนะครับ Sweet Dream Slap Kiss Ice Paris แล้วก็ Chili Birds นะครับ วันพรุ่งนี้เสาร์ที่ 30 นะครับตั้งแต่ 5 โมงเย็นเนี่ย จะได้เจอกับ Atlas Alley Barmy Three Man Down นะครับ ส่วนเรียบร้อยนะครับ โอเคในโอกาสนี้ขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับผู้บริหารคนสวยของเราคุณธนพรตั้นยานนท์ครับ
감사합니 다.
และแน่นอนครับ คืนนี้ได้เจอกับเขาแน่นอนครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณชเวยองแจครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ